3, 2, 1.
ครูหนูดึงต้นไม้มาจากดินและหนูเอาไว้ใต้โต๊ะหนูจะเอากลับบ้านไปให้แมวกิน
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
แล้ว มันเปลี่ยนแล้วอยู่ๆก็เปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนไปยังไงอะลูก
ต้นไม้มันเหี่ยวลง
มันเหี่ยวใช่ไหมคะ แล้วตอนแรกที่หนูดึงมามันเหี่ยวไหมคะตอนเช้า
ไม่เหี่ยวค่ะ
ไม่เหี่ยวใช่ไหม เอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะให้ต้นไม้มันไม่เหี่ยว ถ้าหนูเอาดินมาโรงเรียนเอามาทั้งกระถางเลยเป็นยังไงลูก ลำบากไหม
ลำบาก
ลำบาก เออเราจะทำยังไงให้ต้นไม้มันไม่เหี่ยวกันดีเนาะ เดี๋ยวครูบุญเปิดหาข้อมูลให้หนูช่วยค้นหาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้ดอกอะไรคะ ดอกกุหลาบ มีทั้งหมดกี่ดอกลูก
3 4
กี่ดอกอ่ะ 1 2 3 และ
4
4อ่ะทีนี้ดูให้หนูสำรวจดอกกุหลาบสีอะไรลูก สีแดง สดไหมคะ
6
สดใช่ไหม แต่วันนั้นเอิญบอกว่าต้นไม้ของเอิญใช่ไหม หรือดอกไม้ของเอิญใช่ไหมคะ พอไปอยู่ตอนเย็น เป็นไง ตอนเช้าเนี่ยมันสดแบบนี้เลยใช่ไหม พอตกเย็นเป็นยังไงลูกเอิญ
เหี่ยวลง
เหี่ยวลง เราจะทำยังไงให้ดอกกุหลาบมันไม่เหี่ยว หรือยืดอายุมัน ถ้าแค่วันเดียวถือว่าเป็นไง
เหี่ยว
ไม่ยืดอายุใช่ไหม เราต้องให้มันเป็น2วัน 3 วัน 4 วัน 5 วันใช่ไหมคะ
วัน
ยืดออกไปให้มันนานที่สุด มารวบรวมข้อมูล ว่าเราจะสามารถเอาสิ่งใดมายืดอายุดอกกุหลาบได้ เพื่อนบอกว่าน้ำอะไรลูก
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า คุณมีน้ำเปล่า
ขนมก็ได้นะ
แต่เรามีอินเทอร์เน็ต เรา search หาสิ่งที่มันทำไม
ขอ
หาความรู้เพิ่มเติมได้ไหม หาความรู้เพิ่มเติมได้ ทีนี้เราจะหาความรู้เพิ่มเติมว่า อะไรที่มันยืดอายุ หรือยืดความสดของดอกกุหลาบได้ อธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ ว่าเราจะทำยังไงกันบ้าง หนึ่ง ให้ตัดอะไร ตัดอะไรลูก ตัดก้านมันให้มุมกี่เท่าไหร่
ดอกไม้ ในมุมเฉียง
มุมเฉียง 45 องศา
2เปลี่ยนน้ำในแจกันบ่อยๆ
เขาบอกให้เปลี่ยนน้ำในแจกันบ่อยๆแต่เราจะทำไมเราจะไม่ลองเปลี่ยนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้อาหารมัน3ให้ตัดอะไรลูก
ตัดใบไม้ออกให้หมดอย่าเอาใบจุ่มน้ำ
ห้ามเอาใบจุ่มน้ำ4เลือกวางให้เหมาะ
เลือกที่วางแจกันให้เหมาะสม
ถ้าเราวางแดดแรงๆจ้าๆเลยเป็นไงคะ
แตก
มันจะเหี่ยวไหมลูกมันจะเหี่ยวไวแสดงว่าเราจะต้องเลือกวางในที่ที่เหมาะสมเนาะต่อมาให้อาหารดอกไม้ลูก เราจะให้อะไรดอกไม้ดีเอิญ
น้ำหวาน
น้ำหวานให้ความหวานใช่ไหมคะให้ความหวานของดอกไม้ทีนี้ เราจะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่เป็นความหวานป.1 หันหน้ามา
น้ำหวาน
1น้ำหวาน น้ำตาลหวานไหม
นมเย็นนมเย็น
เคยเห็นเครื่องดื่มชูกำลังไหม
ชุด
อะไรบ้างชูกำลังสปอนเซอร์ชูกำลังไหมเวลาเราเสียเหงื่อเรากินสปอนเซอร์ไหมแต่เป็นเด็กกินได้ไหมคะ
ไม่ได
กิน้เราลองเอาสปอนเซอร์มาทำไม มาใส่ดอกไม้ได้ลองดูซิว่าอะไรจะยืดอายุได้มากกว่ากัน
ทดลอง ใครให้หนูชิม
เริ่มทดลองกันเลยไหม เริ่มเลยโอเค5 องศาตัดก่อนเลยใช่ไหมคะทีนี้เราต้องตัดต้นไม้ตัดดอกไม้ให้มันเท่าๆกันทีนี้เดี๋ยวคุณตัดวัดก่อนนะตัดเฉียง ตัดเฉียง ตัดเฉียงให้ก่อน ใช่มันจะเท่ากัน
ผมทั้งสองอันเหรอคะ
มาทำด้วยกันค่ะลูก มา เอิญมา ต่อมาให้ทำยังไงต่อนะคะตัดอะไรออกให้หมดลูกตัดใบออกให้หมดตัดใบ ใช่ตัดใบออกให้หมดค่ะระวังมือนะ ตัดเลย จริงๆเดินมาได้นะลูก หยิบลูก มาดิมา ดิมาถอยก่อนถอยก่อน นี่คือตัดใบตัดแค่ใบนะ
ไปน้ำหวานค่ะคุณ
หอมไหมเนี่ย
หอม
ดูก่อนน้ำตาลเท่าไหร่ในนี้น้ำตาล26 กรัมเยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะมากแสดงว่ามีความหวานไหมลูกกินแรงมากเอาถึงขีดนี้นะ
ไม่ถึงนี่ไม่ถึงนี่กินแรง
เอาถึงขีดนี้นะใช่ลูก
กินแรงไม่เลยใช่ไหม
ใช่ เอาหมดเลยค่ะ
หวานจ้ะ
ใส่ใส่ไป โอเค
สังเกตวันที่2
ดอกไม้อ่ะดู อันนี้เริ่มมีสีอะไรแล้ว
สีดำ
เริ่มมีสีดำ อันนี้ยังสดอยู่ใช่ไหมคะ อุ๊ย ดูดีๆ ก้านมีสีอะไรด้วย
น้ำตาล
น้ำตาล สีน้ำตาลเหรอ สีอะไรอีก เหมือนแดงๆไหม
ชมพู
เหมือนแดงๆไหม เหมือนดูดน้ำอะไรขึ้นไปเลย
น้ำแดง
เหมือนกินน้ำหวานเลย อ่ะ อันนี้ล่ะ อันนี
เหมือน้เดิม
ก็ยังสดอยู่ อันนี้ก็ยัง
สด
สดอยู่ อ่ะ ลองดมสิ
สังเกตวันที่3อันนี้เริ่มเหี่ยวแล้ว
อันไหนเริ่มเหี่ยวแล้วคะ
อันนี้
น้ำเปล่าใช่ไหมคะ
แต่อันนี้บานมาก
อันนี้เป็นอะไร น้ำสปอนเซอร์บานไหมลูก
บานค่ะ
อ่ะ อันนี
น้ำตาล้ก็เริ่มบานมีรอยขาด
บานไหม อ๋อ มีรอยขาดรอยแหว่งใช่ไหมคะ
นี่ก็มีตัวอันนี้
อ่ะ อันนี้น่าจะสมบูรณ์สุดไหม
ค่ะ
ที่เป็นน้ำหวานใช่ไหมคะ
เกตวันที่4ค่ะ น้ำเปล่าก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วนะ คะ อันนี้เป็นน้ำหวาน
น้ำหวานเป็นไงคะ ยังไม่เหี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้
อ่ะ อันนี้ดอกนี้เริ่มบานยัง
เริ่มแล้วค่ะเป็นน้ำตาล
แล้วดอกนี้บานยังคะ
บานแล้วค่ะ
สปอนเซอร์เริ่มบานแล้วเนาะ แต่ยังสดอยู่ไหมคะ สียังสดอยู่
สดอยู่สำรวจวันที่7
สำรวจวันที่7นะคะ น้ำเปล่าเหี่ยวไปแล้วใช่ไหม
ใช่
น้ำหวานยังทำไมอยู่
ยัง
สดอยู่ใช่ไหมคะ
สดอยู่
คอไม่ตกเลยเนาะ แล้วก็อันนี้น้ำตาลน้ำตาลหรือน้ำเชื่อม
ตาล
เป็นยังไงลูก เริ่มดำแล้วไหม
เริ่มดำแล้ว
ตอนน้ำสปอนเซอร์บานไหมลูก ดอกเริ่มบาน แต่สียังเป็นไงอยู่เลย สียังไงไหม
แดง
ยังแดงอยู่ โอเคค่ะ
มีดำนิดนึง
มีดำนิดนึงใช่ไหม โอเคค่ะ ผลสรุปการอภิปรายในเรื่องการยืดอายุ ของดอกไม้ น้ำอะไรทำให้ยืดอายุได้มากที่สุดคะ
น้ำหวานค่ะ
น้ำหวานใช่ไหมคะ รองลงมาเป็นน้ำอะไรลูก
สปอนเซอร์
น้ำสปอนเซอร์ ลำดับต่อมาเป็นน้ำตาล
ตาล
สุดท้ายเลย
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า